ฐกิจพอเพียง เอาไปทบทวนด้วยนะครับ
บอกต้องกับฟังแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกผัก
หลักการเศรษฐกิจพอเพียงคือ
แล้วกัน ผู้ต้องถามคนดับไป
สามห่วง มีอะไรบ้าง ห่วงแรก
พอเพียง
พอเพียง ห่วงที่สอง ภูมิคุ้มกันอยู่ห่วงที่สามห่วงที่สองคือ เรียน
เศรษฐ
ห่วงที่สามคือ การ
อ๋อ
ทบทวนนิด สองเงื่อนไขคือ สองเงื่อนไขคือ สองเงื่อนไขมีอะไรบ้าง อะไรก่อน ความรู้
ความรู้
ความรู้คู่คุณธรรม
เขียนเหมือนนี้
การแบ่งสัดส่วนเศรษฐกิจเกษตรทฤษฎีใหม่ แบ่งเป็นกี่ส่วน นี่ แบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็นกี่ส่วนน้องไง ไอ้ที่ครูบอก เกษตรทฤษฎีใหม่ร9ในหลวงรัชกาลที่9จะมีแบ่งเป็น30
อ๋อแบ่งเป็น อ๋อสี่ส่วน
กี่ส่วน
สี่
สี่ส่วน สี่ส่วน ส่วนแรกกี่เปอร์เซ็นต์30 30คืออะไร30แรกเลยคืออะไร ผักน้ำ
น้ำ ผัก
30ที่สองคือ
ข้าว
30ที่สองคือ
พวกไม้
ไม้ผล เขาเรียกว่า ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อันนี้ว่าปลูกเขาแล้วเราค่ะเนี่ย
บอ คนละอย่าง
ถ้าปลูกเขาเราไปค่ะ
30 อีก30หนึ่งก็คือ
เอา ต้องข้าวอยู่
ปลูกข้าวอันนี้คือข้าวนะครับ30นี้แล้วก็อีก 10 คือ
แต่ว่ามันเขียนเขา ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย วันนี้คือเป็นการทบทวน เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้ทำก็คือ หนึ่งเลยเดี๋ยว จะให้ดูวิทยา สองเรื่องใช้เวลาประมาณ10 นาที
ต้องจดอะไรสักอย่าง
ก็จดสรุปเนื้อหาครับเตรียมสรุปเนื้อหา
ไป
อันนี้เป็นเรื่องสั้นๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่เข้าใจง่ายที่สุด เข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็จะมี แบบทดสอบแล้วก็กิจกรรมให้เล่น ไปเดี๋ยวดูเราดู เศรษฐกิจพอเพียง ที่เข้าใจได้ภายใน3 นาทีนะครับ
ความพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความพอเพียงสามารถแบ่งเป็นระดับได้ดังนี้ ความพอเพียงระดับบุคคลและครอบครัว ความพอเพียงระดับชุมชน ความพอเพียงในภาคธุรกิจเอกชน ความพอเพียงระดับประเทศ ความพอเพียงระดับบุคคลและครอบครัว มุ่งเน้นให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พึ่งพาตนเองอย่างเต็มความสามารถ ไม่ทำอะไรเกินตัว ดำเนินชีวิตโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น รวมถึงใฝ่รู้และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงในอนาคตและเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ เช่น หาเลี้ยงตนเองและครอบครัวจากการประกอบสัมมาชีพ รู้ข้อมูล รายรับ รายจ่าย ประหยัดแต่ไม่ตระหนี่ ลด ละ เลิก อบายมุข สอนให้เด็กรู้จักคุณค่า รู้จักใช้ รู้จักออมเงิน และสิ่งของเครื่องใช้ ดูแลสุขภาพ รู้จักแบ่งปันกันในครอบครัว ชุมชน และสังคมรอบข้าง รวมถึงการรักษาวัฒนธรรม ประเพณี และการอยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับบุคคลและครอบครัว ควรพิจารณาว่าจะเลือกหาบน้ำใส่โอ่ง ซึ่งก็คือการหารายได้เพิ่ม หรือจะเลือกอุดรูรั่วของโอ่ง ซึ่งก็คือการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นว่าควรทำสิ่งใดก่อนหลัง ความพอเพียงระดับชุมชน เป็นผลจากการที่ประชาชนรวมกลุ่มกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในชุมชน บนหลักของความรู้รักสามัคคี สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกันทั้งในชุมชนและนอกชุมชน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เช่น การรวมกลุ่มอาชีพ องค์กรการเงิน สวัสดิการชุมชน การช่วยดูแลรักษาความสงบ ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน มาสร้างประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม เพื่อสร้างเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ความพอเพียงอีก2ระดับในคลิปต่อไป เร็วๆนี้ ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่น่